ปี 260 ก่อนคริสตกาล กองทัพแคว้นฉินและแคว้นจ้าวเปิดศึกใหญ่ที่ฉางผิง จ้าวส่งทัพกว่า 400,000 คน นำโดยแม่ทัพเจ้าเย่ ชายหนุ่มที่ยังไร้ประสบการณ์ ฝ่ายฉินแรกเริ่มไม่อาจชนะ จนกระทั่งฮ่องเต้เรียกไปฉี แม่ทัพผู้ไม่เคยแพ้ ออกมารับบัญชา ไปฉีวางแผนสุดแยบยล เขาไม่เร่งบุก แต่เลือกตัดเสบียงของศัตรู บีบให้กองทัพจ้าวอดอยากอ่อนแรงลงทุกวัน เมื่อจ้าวอ่อนกำลัง ไปฉีจึงสั่งปิดล้อมจากทุกทิศ แปรสภาพทุ่งรบให้กลายเป็นกับดักมรณะ และแล้วกองทัพจ้าวกว่า 400,000 คนต้องยอมจำนน แต่แทนที่จะไว้ชีวิต ไปฉีสั่งประหารทั้งหมด เลือด 400,000 หลั่งริน ทุ่งฉางผิงกลายเป็นทะเลศพ และตั้งแต่นั้น ไปฉีถูกเรียกว่า นักฆ่าแห่งฉางผิง นี่คือชัยชนะที่ทำให้ฉินครองความยิ่งใหญ่ แต่ก็กลายเป็นบาดแผลดำมืดของประวัติศาสตร์จีน